โอ้ยดีโอ้โหตายแล้วโอ้ยดีโอ้ยดีโอ้ยดีดีโอ้ยไม่ไหวแล้ว ทุกคนเห็นไหมว่าตั้งแต่มีรัฐมนตรีกรมแรงงานคนใหม่อ่ะพนักงานบริษัทอีฟก็ดีไม่หยุดแบบนี้เลยจ้าดูดูโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยดีดีดีมาดูมาดูมาดูโอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหโอ้โหอันนั้นมาไปเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่งั้นไม่เป็นอาการทำงาน เรามาล่ารายชื่อลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 กันดีกว่ามาเซ็นเลย มาลงรายชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60เลย
ตรงไหนเจ๊ตรงไหน
มาตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้มาเลย มา
เจ๊ครับ กาตรงนี้ เซ็นตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เลยนะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วมาลงเลยมาลง
ตรงนี้เลยนะ
โอ้โหดีดี มันเหนื่อย มันเหนื่อย วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ใครที่อยู่แถวโรงงานอีฟมาลงทะเบียนได้นะคะ ตอนนี้เราต้องการทั้งหมด 50,000 รายชื่อ เพื่อที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 นะทุกคนนะ ใครมาที่โรงงานอีฟมาได้เลย ก่อน 6 โมงแล้วกันเนาะ ส่วนใครที่อยากจะเปิดทะเบียนนะคะ จุดลงทะเบียนเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มได้ เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดตรงคอมเมนต์ ไปไหน
วะ เดี๋ยวนะ จ้างมาเท่าไหร่เนี่ยคนนี้นะ
มึงลูกยัง